สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ มาแล้วนะคะ คลิปพลังงานของวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้าง พลังงานของทุกๆคนวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks ค่ะ การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้างนะคะ กับข่าวดีเรื่องใหญ่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ เรามาดูกันค่ะว่าเรื่องใหญ่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ 5 เหรียญ การรอคอยที่กำลังจะมาถึงนะคะ 6 ไม้เท้า คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้าในเรื่องของการได้รับชัยชนะค่ะ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน การเงินที่โดดเด่นนะคะ การเดินหน้าสู่ความสำเร็จค่ะ เขาเรียกว่าความสำเร็จที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็หยาดเหงื่อของคุณจริงๆนะคะ สิ่งที่รอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ค่ะ ไพ่กำลังจะบอกว่าให้เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ อย่ายอมแพ้เชื่อในความสามารถของตัวเอง เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังรอ กำลังฝัน กำลังที่จะไต่เต้าไปให้ได้ กำลังที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังที่จะ มีเงินที่จะได้มาโปะหนี้โปะสิน หรือว่าสร้างบ้านต่อเติมบ้าน หรือว่าดูแลครอบครัวนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้รับสิ่งนั้น ชัยชนะที่กำลังที่จะมาถึง นี่คือการฟื้นฟูกลับมาของ 6 ไม้เท้านะคะ และใครบางคนที่กำลังเข้ามาหาคุณเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะมีใครที่เป็นหนุ่มโสดนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ friendly เข้ามาจีบคุณ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ บางท่านมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเติบโตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่ประสบความสำเร็จขยายสาขานะคะ เติบโตเรื่องสายอาชีพในเรื่องของการ อาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆกับตัวเองนะคะ อัศวินไม้เท้าช่วงนี้เขาเรียกว่าลุยหน่อย เหนื่อยหน่อยค่ะ สู้หน่อยนะคะ มองข้ามสิ่งกีดขวางไป เดี๋ยวจะมีสิ่งกีดขวาง สิ่งอะไรที่มาทำสะดุด หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคา บางสิ่งบางอย่างต้องใจเย็นๆ แล้วก็นิ่ง แล้วก็รอมากๆ บางอย่างในช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะ 6 เหรียญนะคะ ระวังใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ เข้ามาปรึกษาหารืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็ระวังเรื่องของสแกมเมอร์ด้วยนะคะ Two of Cups ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ 6 เหรียญ ความใจดีมากเกินไปก็ไม่ดีเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรตัดสินใจให้ดีๆค่ะ บางอย่างที่ค้างคา บางอย่างที่เป็นพลังงานของ Soul Connection การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนั่นคือโดดเด่นมากๆของความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ บอกเลยว่าบางท่านที่โสดนะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่มีเสน่ห์นะคะ ถูกใจคนที่ใช่ คนที่เป็นความรักคู่รักคู่แท้จริงๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณ ใครที่มีใครคุยแล้วนะคะ ดูและก็เว้นระยะห่างกันนะคะ ช่วงเว้นระยะห่างกันคุณจะได้ คิดได้ทบทวนว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่จริงๆ เพราะถ้าใช่นะคะ และมี ความสัมพันธ์หรือว่าการคุยแบบดีเป็นสเต็ปในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ นั่นคือสัญญาณที่ดี แต่ใครที่ ไม่ใช่จริงๆ จะค่อยๆออกไปนะคะ เชื่อในพลังงานความดีของเรา สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ เพราะว่าถ้าเจอคนที่ใช่แล้วแล้วก็มันจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สงบมากๆ จะมีใครเข้ามา ในความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะมีมากกว่า1คนนะคะ และ คุณกำลังพบเจอ การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณของคู่ที่เป็น Soul Connection กัน อีกหนึ่งจิตวิญญาณที่กำลังมาหาคุณ หรือเป็นอีกครึ่งหนึ่งจิตวิญญาณที่กำลังมาหาคุณนั่นก็คือ Twin Flame นั่นเองนะคะ การจุดไฟในความสัมพันธ์ การกำเนิดเกิดใหม่ของความรักคู่รักที่กำลังจะกลับมาอีกครั้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอเขามาแล้วในอดีตที่ผ่านมา หรือตอนนี้คุณเจอกับเขาแล้วก็ได้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็น Two of Cups จริงๆบางอย่างที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาเรารู้สึกว่าคุณ enjoy และคุณยุ่งกับตัวเองมากๆนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอใครที่เขาอบอุ่น มีเสน่ห์ แล้วก็ friendly มีความรับผิดชอบนะคะ ในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวของตัวเองนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ และเขาจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะสะท้อนทำให้คุณได้เห็นว่าเขาคือความรักที่แท้จริงเป็นรักแท้ของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าช่วงนี้รู้สึกเบื่อหรือว่าไม่ enjoy อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของตัวคุณเองเพราะไพ่กำลังบอกว่า หาความสุขให้กับตัวตนของคุณ เติมพลังใจกำลังใจของตัวคุณเอง เพราะคุณกำลังสะท้อนสิ่งสิ่งนี้ไปถึงคู่ชีวิตของคุณ คู่แท้ของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือบางอย่างที่ไพ่อยากจะบอกในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทั้งคู่ชีวิต คู่แท้ คู่รักนิรันดร์ อยู่ไกลแค่ไหนก็จะมาหาคุณ แม้ว่าคุณกับเขาคู่แท้กันจริงๆอะค่ะ มันจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเสียใจและเจ็บปวดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสิ่งนั้น เราจะต้องตัดสินใจให้เข้มแข็งแล้วก็เดินออกไป เพราะว่าสิ่งที่ดีรอคุณอยู่นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องของความรักแล้วก็โดดเด่นเรื่องของการเงินเช่นกัน อย่าให้ใครมาหยิบยืมการเงินของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันอาจจะ มีความอ่อนไหวหรือความสงสารอะไรเกิดขึ้นนะคะ และเรื่องของธุรกิจการงานเหมือนกันเดินหน้าต่อไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าหมดพลังหาพลังให้กับตัวเราเอง มองข้ามกับอุปสรรคนั้น เพราะว่าอัศวินไม้เท้า เห็นไหมคะว่าไฟแห่งการทำงานการประสบความสำเร็จนะคะ มองข้ามสิ่งกีดขวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เข้ามานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกค่ะ ว่าจะเกิดอะไรกับ คุณอีกนะคะ 7ไม้เท้านะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ได้มาจาก การเฝ้ารอนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน 9ดาบ ระวังความวิตกกังวลความเครียดนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เป็นหนังใจ บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลา บางอย่างอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ มันจะต้องปล่อยละวางจริงๆ ในช่วงนี้บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่ดีฝันไม่ดี หรือว่าฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆนะคะ มีสัญชาตญาณความรู้สึกเซนส์อะไรแปลกๆนะคะ นั่นคือสัญญาณบางอย่างที่อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองได้คิดสะท้อนมาถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็นี่คือ10เหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าขยับขยายสาขาในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานได้รับเงินก้อนได้รับโบนัสนะคะ ได้รับทรัพย์สิน หรือว่าช่วงนี้มันรู้สึกว่าทำอะไรก็ หยิบจับอะไรมันก็รู้สึกว่ามีเงินเข้ามา หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะเกิดความมั่นคงแล้ว มันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเติบโตไปในทิศทางในอนาคตที่ดีมากๆเลยนั่นคือความมั่งคั่งในชีวิตและก็ความร่ำรวย บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างของตัวเองนะคะ ได้วางแผนได้ทำสิ่งใหม่ๆ บางท่านมีคู่ชีวิตที่เข้ามา support นะคะ แล้วก็คู่ชีวิตที่มาช่วยเหลือนะคะ ในด้านนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆยังไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เช่นอาจจะเหนื่อยล้ามามากๆแล้วนะคะ รอคอยผลกำไรที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ผลกำไรเกี่ยวกับการลงทุน ผลกำไรเกี่ยวกับการสร้างนะคะ สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆ นี่คือ10เหรียญค่ะ เหรียญทองที่เป็นทองอร่ามเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์วางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะสร้างความมั่นคง วางแผนที่จะเอาเงินไปลงทุนกับบางอย่าง เพราะนั้นถ้าจะทำอะไรนะคะ ปรึกษาสถาบันการเงินนั้นๆของตัวเองนะคะ แล้วก็ ศึกษาเรียนรู้กับสิ่งนั้นให้มากๆนะคะ กับสิ่งที่คุณจะลงทุนนะคะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะต้องระมัดระวังฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเสมอ สิ่งที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ อย่าลืมที่จะดื่มน้ำให้มากๆ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้ตรงเวลานอนหลับให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่ามันสร้างรูทีนประจำวันให้กับสมองของเราความรู้สึกจิตใจของเรานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะความรักความสัมพันธ์ใครที่โสดแล้วไม่ได้มองหาความรักแล้วก็บอกเลยว่ายิ่งคุณโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยนะคะว่ามีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะหยิบจับอะไรก็แหมมีความสุขไปหมดเลยบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องได้ของชิ้นใหญ่ที่เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ของตัวเองก็ได้ใน ส่งท้ายปีเก่านี้นะคะ และบางท่านเปิดใจได้พบเจอได้เปิดใจเรื่องคู่ความรักก็กำลังมาหาคุณเช่นกัน แต่ ก็จะต้องระวังเรื่องของความเชื่อมโยงแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็การตกหลุมรักอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ทีนี้ไพ่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยละวางละทิ้งอะไรที่ต้องจัดการอะไรที่ต้องลุยอะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันเบื่อๆนะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่นิ่งๆ อะไรที่ควรทำก่อนควรทำหลังนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกเซ็งกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น เบื่อๆเซ็งๆเกิดขึ้นนะคะ แบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angels นะคะ อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ Release your ex นะคะ ปลดปล่อย energy พลังงานเก่าๆของตัวเองออกไป ถึงเวลาแล้วที่จะกลับมา control clear energy ของตัวเองค่ะ energy ที่ดีๆ เพราะว่าคุณกำลังฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรที่มันเป็นลบๆตัดทิ้งไปนะคะ ทุกคนมีเสน่ห์นะคะ ทุกคนมีเสน่ห์ของตัวเอง มี เอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเอง มีความสามารถใน ตัวเองทุกคนนะคะ เว้นแต่ว่าความสามารถนั้นคุณจะนำมาใช้ในทิศทางไหนนะคะ ไพ่ออกมานะคะ ทุกคนเป็นไพ่ Children แล้วก็ True Love นะคะ บอกเลยว่าไพ่ True Love ออกมานะคะ แล้วก็ไพ่ ตั้งใจหล่นออกมาให้ทุกคนเห็นว่านี่กำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะ บอกเลยว่า True Love ความรักรักแท้อยู่ที่ทุกๆคนจริงๆนะคะ Getting to know each other ใครที่เพิ่งรู้จักกับใครใหม่ๆ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ Give your relationship a chance นะคะ ใครบางคนจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ เป็น reconciliation การกลับมาอีกใครบางคนของความรักที่เป็นรักแท้ นะคะ ที่จะกลับมาพบเจอกัน และ engagement children ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะถูกเติบโตนะคะ ไปเป็น step ทีละ step ในความสัมพันธ์ และบางท่านบอกเลยว่าเกิดการ commitment มั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ ความรักรักแท้กำลังเข้ามาหาทุกคน keep an open mind ค่ะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้พบเจอ ไม่ใช่คนที่คุณเคยพบเจอมา เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่แตกต่าง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เป็นคู่ชีวิตของคุณ timing ของความรักแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเจอกันแล้ว บางคนเพิ่งจะได้เรียนรู้ บางคนเจอกันมาหลายปีแล้ว รอคอยที่จะได้มั่นหมายนะคะ สมหวังนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณทรงอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณ การเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน เป็นรักแท้นิจนิรันดร์ด้วยกัน success ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความรัก และก็เวลค่ะ การเงินความมั่งคั่งนะคะ ที่กำลังที่จะเข้ามาบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ไม่มีอะไรที่จะมั่งคั่งมั่นคงไปขนาดนี้แล้วนะคะ เมื่อเรา สร้างด้วยหยาดเหงื่อแล้วก็ลำแข้งของตัวเองได้มาอย่างมีคุณค่ามากๆ เพราะว่ารักแท้การเงินการงานที่มั่นคงมั่งคั่ง success ขนาดนี้นะคะ ได้มาจาก วันเวลาในการสร้าง เพราะสิ่งที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้ย่อมมาได้ยากมากๆเลย และมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่ามันจะเห็นคุณค่าในแต่ละหยาดเหงื่อของความรักแท้ แต่ละหยาดเหงื่อของเม็ดเงินนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณยั่งยืน แล้วก็มั่งคั่งอย่าง ประสบความสำเร็จได้นั้น คือการลงทุนกับตัวเอง แล้วก็ลงทุนกับการงานการเงินที่กำลังเก็บกำลังสร้างเวลนะคะ Sunrise Love New Create Ideas New Adventure นะคะ สิ่งใหม่ๆ Adventure ใหม่ๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ออกไปหาผู้คนใหม่ๆ ได้กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ ได้พบเจอคนใหม่ๆ ได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ ได้พบเจอกับใครใหม่ๆ เหมือนเราที่เราได้มาพบเจอกันในวันนี้ นั่นก็คือสิ่งใหม่ๆที่เราได้มาพบกันนะคะ แม้เราจะยังไม่เห็นหน้ากันก็ตามนะคะ แต่เราก็มีความรู้สึกพลังงานดีๆที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นมีเหตุและผล แล้วก็มีช่วงเวลาของ timing จังหวะที่ใช่ เชื่อว่าสักวันหนึ่งทุกคนจะได้พบเจอรักแท้ แล้วก็การประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่งร่ำรวยขณะนี้ แต่ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ที่เราจะนิยามด้วยค่ะว่า จะมั่งคั่งร่ำรวย ระดับไหนมีแค่ไหนถึงจะพอดีนะคะ อยู่ที่เรา สมมุติว่ามีสัก50 ล้านนะคะ ก็ร่ำรวยแล้ว แต่บางคนก็ต้อง100 ล้านนะคะ มีในเกษียณก็ถึงจะว่ารวยอะไรแบบนี้ หรือว่า 10 ล้านนะคะ ก็รวยแล้วประมาณนี้นะคะ อยู่ที่เรานิยามทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เรามาทอยลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไรในวันนี้ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ Angel Number หมายเลข 5 ค่ะ ไม่นานนี้ทุกคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจที่มันเติบโตและไปได้ไกลมากขึ้น หรือว่าได้รับบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะคะ อะไรที่ไม่กระจ่างอะไรที่ไม่คลี่คลายมันจะเคลื่อนไหว คลี่คลายเป็นไปทางที่ดี อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก 5 วัน 5 สัปดาห์ อีกไม่นานนี้เกินรอเดินหน้าต่อไป แต่ว่าสิ่งของที่เป็นชิ้นใหญ่จริงๆนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนั้นใจเย็นหน่อยค่ะ เมื่อเรารู้สึกว่ามีพลังในสิ่งที่เราโฟกัสในปัจจุบัน แล้วก็มีเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหนี้สินอะไรก็ตามค่ะ ใจเย็นหน่อยนะคะ จะทำการใหญ่ต้องใจเย็นและก็นิ่งเข้าไว้นะคะ แล้วก็มองแผนการอันยิ่งใหญ่ของคุณไม่ว่าแผนการอันยิ่งใหญ่ของทุกคนนั้นจะคือรักแท้ จะคืออิสรภาพเสรีทางการงานแล้วก็การเงินแล้วก็การใช้ชีวิตของทุกๆคนให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีพลังงานแห่งความสุขในทุกๆวันในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า นี่คือสิ่งที่พิเศษที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอนค่ะ จังหวะช่วงเวลาของเราไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านประสบความสำเร็จเร็ว บางท่านเจอรักแท้เร็ว บางท่านเจอช้า บางท่านประสบความสำเร็จช้า แต่ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ